สวัสดีครับผม ผมยาวมากแล้วนะครับ ดูสิครับเนี่ย ยาวเฟื้อย ว่าจะไว้ผมยาวเหมือนคุณน้องคุณพี่ตุ้น <laughs> นะครับ ผมยาวเฟื้อย วันนี้เลยมาให้คุณพี่ตุ้นตัดผมซอยผมให้ ซอยผมให้นะครับผม ก็คอยดูกันนะครับ คอยดูฝีมือคุณพี่ตุ้นนะครับ ในการตัดผมนะครับ ตรงไหมเนี่ย ได้อยู่เนาะ ได้อยู่ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
ไม่ค่อยตรง เอากระป๋องนี้ไปตั้งแล้วก็เว่มา
ได้อยู่
โทรศัพท์ตกพื้นเลยแล้วสละ
เออ ทุกอย่างอยู่นี้หมดเลยนะ ทุกอย่างอยู่นี้หมดเลยนะ ขยับนี้วะ ได้อยู่นะ
เอากระป๋องไปตั้งแล้วละเว้ย เชื้อโรค
เอานี่แหละ เอานี่แหละ กระป๋องตั้งบัง บังกล้อง บังกล้อง
เอาเลยไปอีก มันมีตรง
มาดูฝีมือคุณพี่ต้นนะครับ คุณพี่ต้นมือโปร มีโปรแห่งคนแดงนะครับ บ้านใกล้บ้านไกลก็มานะครับ คำขานาตาลมานี่หมดนะครับ แม่นบอก คำขานาตาลนะครับ มานี่มาตัดที่นี่หมดเลยนะครับ มาดูฝีมือคุณพี่ตุ้นนะครับ เอาสวยๆ เด้อ <laughs> ออกไปทั่วโลกเด้อ ออกไปทั่วโลกเด้อ ออกไปทั่วโลกนะครับ ไม่ได้มาบ้านคุณพี่ตุ้นตั้งนานนะครับ ไปพุ้นมาพี้ ไปพุ้นมาพี้อยู่ตลอด
พัดลม
เออ เอาเบาลงก็ได้เถอะ แห้งโพด ดูสิครับเนี่ย ผมยาวๆ คุณแม่น่ะด่าแล้วด่าอีก โอ้ย ผมมันด่ายาวแล้วก็ด่าแน่ ด่าตัวเองนะ จะพี่หนึ่งเดียวเหมือนกันผมนี่ก็ดี
ก็จะลองไว้บ๊อบ
เออ ก็ไว้บ๊อบอยู่
จะไว้บ๊อบไหม
เออ ไว้บ๊อบ อย่างไอ้ไว้บ๊อบคือตุ้นนี่วะ ว่าสุดคน พี่ต้าเอาแต่ว่าคนนี้มา โอเค
ก็เหิงเติบอีหลีเนาะ ผมนี่ก็จนยาวจนปิดเบิด
เยอะ ปิดเบิดหูเลย มันปิดเบิดหู แม่ไม่ได้ไปเสื้อเหลืองวันนี้ค่ะ จะไปอยู่เพิ่นมีเฮือไป ประกอบอนุญาตเพิ่นก่อนได้ ไปเสื้อเหลืองก็ดี
บ่
ต้องขออนุญาตก่อน พุ่นละกันซื้อรถพุ่นละกันไปก่อนอยู่เนาะเพิ่น
จักปานแล้วจังสิออก
เพิ่นยังมีเฮืออ้อนั่นแล้ว ย่างก้อน ย่างก้อน มีเฮืออ้อ มีเฮือเอา เพิ่นต้องฟังเพิ่น เพิ่นว่าเป็นเรื่องดี เพิ่นอาบน้ำร้อนก่อนเฮา คันกันจะฝากธนาคารเงิน ธ.ก.ส. กับออมสินเพิ่นก็มีเฮาฝาก กันว่าจะซื้ออันลอตเตอรี่ ธ.ก.ส. กับออมสินน่ะนะ
อ๋อ
เออ สลากนะฮะ เพิ่นก็มีเรียก
เฮ็ดได้แล้วก็พาไปซื้อบ่
เขาก็ซื้อป้าว่าอยู่ซื้อ เพิ่นก็มีเฮอเอา มีเฮอเอ็ด เอา เอาเต้
เดี๋ยวเราสิเมื่อกี้นี้ก็ไปซื้อเลย แอนจักรพงษ์นี่นะ
แอนจักรพงษ์ก็นอนอยู่เฮือน วันนั้นสมาธิ
โอ้ย อันยายติ่งก็ไปเฮ็ดคอนเทนต์ เฮ็ดคอนเทนต์ เว้าเยาะเพิ่นอยู่ คันได้เงินละเล้งสิตูในเด้อเนื้อย่างเพิ่นว่า
เออ ได้อยู่ดอก ขอมันได้เถาะ ไปพุ้นมาพี้ตลอดเลยเถอะ ปโลพุ้นปโลพี้ตลอด มีซ้อนกับบ้า บางทีก็ทั้งซ้อนทั้งบ่าย ไปตึกปลาก็สามมื้อซ้อน ไปตึกปลาก็ได้ ก็บ่ได้ตึกอลีอลอดอก ไปสะแมะตึก
เออ ไปเฮ็ดอัน พอได้อัน เออ คลิปมาไหม
แม่น ไปสะแมะตึกของเขา เขาก็ซ้อน เขาก็แบ่งปลาเขากิน ตึกมันก็ดื้อหลายเนาะ ดื้อหลาย ปลาเธอโทษ เธอโทษ เด้อ ปลาเข็งกา
เป็นตาสะออนนี่ติ
เออ เป็นตาสะออนเนาะ ผู้ข้าไปแห่งมากอยู่แล้ว กับมาหากองก็ยังน้อย
เออ
ตอนยังน้อยก็มากกว่า
เดือนหน้านี่ตั้งแต่ฝนตกนี่เนาะ มันแดด มันเป็นโซงเดินปลาลงเนาะ
เออ ปลาลงเนี่ย
เดือนนี้เดือนหน้าได้โซงเดือน 9 เดือน 10 อันนี้
มีแม่นปลาขึ้นบ่เธอ
โซงนี้มันขึ้น
เอาติ ก็เป็นเรื่องว่าปลาลง
มันจะขึ้นโซงนี่ค่ะ
เอาติบ่
มันจะขึ้น มันจะไป
อ๋อ
เดินหน้าไปเรื่อยๆ
อ๋อ หมายความว่าขึ้น หมายคือขึ้นเหนือเนาะ
เออ
อ๋อ นึกว่าขึ้นของเฮาหมายความว่าอัน
ถ้ามันลงกะ มันก็ถอยกะตาดนะ อันนี้มันท่อน้ำขึ้นนี่ น้ำลงมา มันก็แล่นขึ้นแบบนี้แหละ
ก็เรียกว่า เพราะว่าน้ำมันมาทางทิศตะวันตก ตัวเองนึกว่าปลาลงทางทิศตะวัน เอิ้นว่าปลาลง
ถ้ามันลงมันก็น้ำไหลลงแบบนี้ มันก็ลงตามน้ำแบบนี้ แบบนี้นะ อ๋อ อันนี้มันมาท่อ มันแล่นๆๆๆๆ มันก็ล้นปุดขึ้น
อ๋อ
เขาเรียกว่าปลาขึ้น
ปลาขึ้นเนาะ สมพอสละ โอ้ ก็ได้เป็นหมู่ หมู่ละปลาซิวมากกับบราบเซอร์ ปลาเข็งมากกับบราบเซอร์
ที่เขาตึกนะ มันก็ท่อขึ้นมาเด้อ น้ำนะท่อขึ้น
มันเพิ่นบ่อนตะเท่งอยู่เถอะเอ้ย
ฮะ
มันบ่อนตะเท่งผู้ใด
มันก็สิมีขึ้นมีลงล่ะ
เออ มันบ่อนอยู่ป่าเขาหั่นนะ
แล้วเวลามันลงมาละไหลๆๆๆลงเนาะ
แม่น แล้วมันก็บ่อนอยู่ป่าเขาแล้วเขาก็ซ่อมเบิ่งแล้วมันก็ไหลมาก็ย่อมันก็บราขึ้นมา มันก็มุดกุ๊บเลย
แถวเด้อ ไปแถวใด
มันเดอยู่อันคอนเวิร์ตอันหน้าเสาแดง
อ๋อ เดอะคอนเวิร์ต
คอนเวิร์ตหน้าเสาแดงนั่นล่ะ หลายเป็นหลาย สามกะติสาม อันน้องแปเนาะ แปหั่งนะ
น้องนก
สามกะต้า แปนี่มันนก นกไปอยู่พุ้น นกไปอยู่ทางเที่ยงพุ้น สามไอ้น้องเขาจองอยู่หน้าพุ้น หน้าแม่ใหญ่ แต่พุ้นนั้นได้มีหลาย อันเดอร์คอนเวิร์ตน่ะหลาย บรุบราบ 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 ก็ไปซ้อยกนำเขาแล้วกันก็ดิ ไปซ้อยกนำเขาได้ ทางหนองไผ่กะ โอ้ย ปลาขาว
ทางหนองไผ่ก็มาตึกมาพี
บ่ ไปกันครับ กันกี้มันเล่นบ้านหนองไผ่ตอนเช้า
ไปเลาะไล่
เออ ก็ไปท่าตอนเช้าอยู่บ้านหนองไผ่ ตอนเที่ยงมาก็ไปท่าอยู่อันเดออันนั้น อีตา อีตาปาน ทออีตาปาน ตอนแลงนู้นเอิ้นมา มาคุณพี่ เพิ่นว่า มาเยอะ มาตึกปลาซอยนี่ เพิ่นว่ามาตึกปลาซอยอยู่คอนเวิร์ตนี่ ไปแล้วบัดนี้ไปตึกปลาอยู่คอนเวิร์ต จนค่ำ
ไปตลบตะแลงประจบประแจงเอาปลาเขาอยู่หั่นแล้วบ่
ไปย่อซอยเขาแหน่ พี่แล้วแหน่ เขาก็เฮ้อ เวลาเขาเอาปลาไปส่งนะ เขาก็ย่อท่าเขาหั้นนะ เวลาเขาเอาผ้าปลาไปส่ง เขาก็แบ่งเฮ้อ เขาก็แบ่งเฮ้อ เพราะเขาได้หลายนะ สองสามกระต่านะ เขาก็แบ่งเขากิน
ปลาเข็งน้อยนะ
ปลาเข็งน้อยอย่างเดียว แล้วก็มื้ออัน
ผู้ใดเฮ็ดปลาแดกโน่เนาะ
โอ้ย อีแม่เพิ่นเอามาโค่ มาโค่แล้วก็อัดเสื้อช่องฟรีซไว้
ไว้หมกบ่
เอาไว้หมก แซ่บๆ เลยหมกอะ
แซ่บได้ใส่อีตู้สดเนาะ
แม่น ไปอีตู้สดเพิ่นหมกไว้ เพิ่นก็มื้อนั้นก็ซื้อนำน้องแปรหั่นล่ะ ถุง 30 บาท ถุงบาทที่เยอะนั่นแหละ เขาซื้อระยองจะเป็นร้อยพุ่นละ เพิ่นอยู่ระยอง แต่เฮาก็มันหลายเนาะ ได้เป็นสองสามกระต่า เพิ่นก็แบ่งให้เฮากิน แล้วก็แบ่งพุ้นแบ่งพี้ได้ เพิ่นผ่านมาแล้วก็แบ่งเพิ่น แบ่งเพิ่นคนนั้นแบ่งได้ปลากินอยู่บ่ เขาว่ามีได้ เอาเด้อ เอาแบ่งเอาถุงมาเอา แบ่งปันเดี๋ยวพอเพิ่นได้หลาย เดี๋ยวไปกินข้ามโคนะ
เออ อหลี ตึกภาษาอ่อนตึก ตึกเพิ่นละพัดโคนะเนาะ
นั่น
มันจะขาด
โคปลา
อันขี้กระดาษน้อยเด้อเฮ้ย
แม่น
เฮ็ดโคมีดีแล้วก็อิ่มท้องอิ่มไส้ทีเดียว
เมื่อวานเนี่ยไปกินตำบักหุ่งอยู่เฮือนปอ แล้วก็สาวโนดผัดนั้นเฮอ สาวโนดผัดเอาอัน เอาหมกปลาซิวมาเฮอ โอ้ อยู่ทางกิน กันนะมักหมกแบบมีขี้ด้วย แบบขมๆ นะมักกันเลย
อยู่ได้ไหม ขี้กระเดินอีโต
บ่เคย ขี้กระเดินมันเป็นปลาเนื้อที่เธอ
ปลาเข็ง ปลาเข็ง อย่าเผลอนะ ปลาซิวฉันไม่มีกินดอก
ปลาซิวไม่กินนะ
ปลาเข็งท้องม้าวนะ อย่าเผลอนะ
อย่าว่า มันอย่างน้อยเนาะ มันกินขี้กระเดิน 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 แซ่บ อีแม่คือโคลาว ลาวโคโคโตเด้อ โคโคโต ปลาซิวเสือ สนุกมันหมกแบบไม่ได้ใส่ขี้ ไม่ได้ตัดโห ขี้โตแบบเสือ ขนาดอีแม่ ขนาดใส่ขี้ก็เป็นอย่างเด็ดโหออก ก็จะมากมันโตได้กันเสือ
มันกินง่าย เด็ดโหมันบ่แยะ
แม่น
อ้าว กินมันโห มันผักขะแยได้เนาะ
มันแยะ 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 นึกว่าฝนตกแฮงอีกเมื่อเช้า
เนาะ กูมา
ไปเซอ
มันยังมาอีก
แต่มาอีกเนี่ยไปทำเอาคอนเทนต์อีก
มันแดดแล้วก็มันมาอีกเป็นเรื่องแห่งของคู่ลงยาวๆ แล้วผมป่า
ป่า ว่าซื้อไปหาเห็ด ไปเกินนึงดอก ไปเกินนึงเห็ดละโงก เห็ดแดง เห็ดน้ำมอง เห็ดไปแล้วนะ วันนี้ว่าเราไปอีกไหม คือมีเพื่อไปก็มีไป มีเพื่อไป
ไปอันหาเจ้าแม่น้ำไปเด้อเฮ้ย ตกน้ำตายเด้อเฮ้ย
โอ้ ก็ไปหาหน่อไม้หาหิมเขื่อนพุ้นเด้อ ไปหาอยู่หิมเขื่อนพุ้นน่ะ กันไปเดียวสี่คนมันก็ม่วนกุ๊บที่ อันนี้อะ คันไปผู้เดียวผู้เดียวเพิ่นมีเข้าไป เขาคือมีหมู่ เขาอยากให้ลง
แม่น
เพราะว่ากันเคยลงเทื่อนึงเด้ กันเคยลงไปปู๊น
เอง ไปฮอด ฉันก็กล้าไปได้นำกัน น้ำปลายันหลง
กันลงไปฮอดบ้านอันมันก็ปลาซิวกูเถอะ
โอ้
งานย่างย่างแต่เครื่องมันละอ่าง จักสักโลก็เบิ่งเอาเนาะฮะ จักผู้จักหน่อย
แล้วไปไอ้นั่นเลยบัดนี้
ก็เจ๋งว่าบัดเฮามาทิศตะวันออก เฮาก็ต้องไปทิศตะวันออก ย่างทิศตะวันออกพุ่นน่ะ ย่างไปเรื่อยๆ เลย ตั้งแต่ 8 โมงจนฮอด 10 โมงครึ่ง เราไปเห็นอันนั้นป่ามันเขา
บ่
ตายแล้วว่า เห็นป่ามัน ป่ามันหนึ่งไม่มีคนจักคน ป่ามันหก ป่ามันที่สองก็ไม่มีคน ป่ามันที่สามแบบย่างนี่เลย เห็นคน
ถาม
เออ อ้าย อ้าย ว่า บ้านพี่เลอะอันนี้ ท่านเด้มันน่ากับปลาซิวนี่ ป้า คนมาหอคน ก็ย่างแต่มันน่ะ ก็ย่างแต่เคลื่อนมาจางจนมาฮอดกกปลาซิว
บ่
ไปฮอดพุ้นมาเบอร์ พอทีนี้ก็ อ้าย อ้าย มันออกไปทางเลอ แล้วก็เฮอก่อน ก่อนเราถามทางก็ถามว่า เห็ดที่เคยเก็บมาเนี่ยมีเห็ดกินได้อยู่บ่ เต็มกระตานึงเนาะ แล้วก็เก็บทิ่ม เก็บทิ่ม เห็ดห่าน เห็ดไปเลยนะ แต่ถ้ามีกิน แต่ถ้าอื่นเขากินนะ พวกเห็ดห่าน เห็ดสีส้มๆ นะนะ มียางนะ มันเยอะหึ่น มันเยอะหึ่น แล้วก็เก็บทิ่ม เก็บทิ่มมาเต็มกระตานึง แล้วเก็บอ่อนเลยอันครึ่งกระตา เลยครึ่งกระตานึง แล้วก็เล่าถาม ถามทางเล่า เล่าเห็นเด้อ เจ้าย่างก็ไปสวนมันนี่สองสวน แต่ว่าคันเจ้าผ่านสวนมันนี่เจ้าสิเจอถนน เพิ่นว่า ก็ย่างเฮอก็เฮอแล้วล่ะ
มาไปกับเพิ่น
ไปผู้เดียว
รถได้ไปจอดอยู่เลยบัดนี้
จอดอยู่ขึ้นหน้าต่างผู้เดียว
แล้วเลยเอ็ดเลยบัดนี้
ทีนี้ก็ย่างก็ไปฮอดถนนแล้วก็ ไปฮอดถนนแล้วก็พอดีไปเห็นรถผ่านมาก็เลยโบกมือเอา เออ เขาไปส่ง
บ่
ลุงนั่นน่ะก็ไปส่งเฮอได้ ใจดีใจดี ลาวก็ดีลุงนะฮะ ลาวก็ใจดี ลาวก็ไปส่ง ป้า แต่มาไกลแล้ว แต่มามันจะโค้ง ต้องมาเฮิงเฮ้ย ผ่านหลายโค้งหลายเรือรถ เห็นบ้านนาอ่าง กูรอดแล้ว กูรอดแล้วว่ะ ป๊าด ไปฮอดตัวของบักกูปะซิว คือกูอยู่กับกัน ขึ้นภู ก็จังหน่อย
ตัวเองสำเร็จกล้าไปแล้วยานเนาะ
ไปผู้เดียวมันม้วนได้ไปเถอะเลยนะ ไปถ่ายวิดีโอเว้านำพี่เลย นำไปเก็บเห็ดนำพี่เลยนะ ม้วนแล้วคนนี้ก็ดิ แล้วก็บอกเราว่าไปส่งค่อยอันเด้อ เขื่อนนะ เขื่อนบ้านนาตาลหั่นละ แล้วก็ไปส่ง เอาไปไกลบ่นี่
คนบ้านนาอ่างบ่
จักคนสิรู้ ลืมถามลาว ลาวไปซื้อขี้ยาง ลาวไปซื้อก้อนยางขาย พอดีตัวเองครับ ลาวส่งแล้วก็ขอบคุณลาว แล้วก็พอดี มันเปิดไกลวงจอดรถวันนี้ครับ ไกลเป็นกิโลพุ้น ขี้คร้านย่าง เดี๋ยววันนี้เรื่องนอน พอดีมาหาอันป้าเต็ง น้องเจ้าของอันคาเฟ่น่ะนะ เมื่อคืนอันบ้านนาอ่าง
เพิ่นบ้านนาอ่างอันนั้น
มันผ่านมา ลา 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 รู้จักอันน้าแซมนี่บ่ แซมใด แซมบ้านนาอ่าง บ่รู้จัก เพราะว่าเรามาอยู่พี้เหิงเนาะ เรามาอยู่พี้เหิง ก็เลยถามลาวว่า อัน ไปส่งอ้ายได้บ่ล่ะ ว่ารถมอเตอร์ไซค์อ้ายจอดอยู่ปุ้น หม่องใด ว่าหม่องหาเห็ด เคยเห็นนี่บ่ เคยได้ยินอยู่ครับ เอาไปส่งอ้ายแหน่ มันก็ขี่มอเตอร์ไซค์บินมาจนว่าทางซ้ายทางที่ว่ามีหมด โค้งมาฮอดจนฮอด
ฮอดรถ
เออ ก็ฮอดรถตัวเอง เขาไปเก็บน้อง เก็บเห็ดต่ออีก อีแม่โทรมาพอดี พี่ลูกก็คือเหิงแท้ ว่าปกติมาฮอดเหิงแล้ว โอ้ อยู่ในโซนสเปรย์
ตายเลยบ่ลง
เออ ไม่ได้บอกเพิ่นนะ ไม่ได้บอกเพิ่น พี่มาฮอดเพิ่นไปแล้ว แล้วก็โพสต์ลงเฟซมา ปานนั้นปานนี้มาแซ่บแล้วนู่นนั่น เพิ่นก็บ่รู้เรื่องเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ดี ก็เพิ่นก็บ่ได้เป็นหมู่กันหาทางเฟซเนาะ
เออ
เพิ่นก็บ่ได้เป็นหมู่กันหา เดี๋ยว ม่อนกุ๊กแล้วผู้ข้าก็ดี ไปนั่นน่ะเพิ่นก็มีเฮือไป ไปเสิร์ฟก็ต้องบอกเพิ่นก่อน ไปบางนั้นเหมือนกันนะ ขี่ไปตั้งแต่ทางได้นะฮะ โอ้ย กว่าหน้าเป็นเด็กน้อย 4-5 ขวบนี่ มีเฮือไป มื้อนี้ก็มีเฮือไป ว่าเราไปดงเห็ดมื้อนี้ครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนะไปเห็นเห็ดอัน เห็นเห็ดไข่ก็เป็นกระแตอยู่นะ เดี๋ยวมันบานนะ เดี๋ยวมันเหยื่อ แต่ว่าวันอาทิตย์นี่ว่าเราไปหาหน่อไม้ อาทิตย์ เมื่อวันพระมื้อละเธอ วันอาทิตย์หรือวันจันทร์
ฮะ
วันอาทิตย์หรือวันจันทร์วันพระ
เมื่อกี้หันบ่
มันจะฮอดไหม
ใกล้จะถึงนี่บ่
เออ วันอาทิตย์หรือวันจันทร์ก็ไม่รู้
วันนี้วันที่
วันนี้วันศุกร์
วันนี้วันศุกร์ 23 24 เอ้า 23 วันที่ 9 โอ้ 5 วันพระ 6 7
ครับผม
8 วันที่ 27
วันที่ 27 เหรอ
27 วันพระขึ้นแรม
วันพี่เหรอ
8 ค่ำ
วันพี่เหรอ
วันอังคาร
อ๋อ วันอังคารพุ้น เฮิงอยู่ซะละ เฮิงอยู่ซะละ วันอาทิตย์ไปได้อยู่ ไปหาหน่อไม้ลงวัด <laughs> แล้วก็แช่ปลาไว้พร้อม แล้วก็แช่ปลาไว้พร้อม ตัดผมเป็นยังไงบ้างครับผม ผมยาวซะเหลือเกิน แล้วคุณแม่ก็บ่นแล้วบ่นอีก ดุแล้วดุอีก ไปตัดผมเถอะ ไปตัดผมเถอะ เอาข้างตาได้ครีม เขาตัดยาวตัดไหนถึงรู้ กำลังเก็บรายละเอียดครับผม กำลังเก็บรายผมนะครับ ว่าจะซื้อเซรั่มบำรุงผมนะมาใช้อยู่ ยังกับคิโตะ
เซรั่ม
เซรั่มบำรุงผม บำรุงผมมันดำอะนะ เซรั่มบำรุงผมว่าเราเอามาใช้ บางเต็มที่แล้วโพกันเลย ตอนนี้ซื้ออันนั้น ซื้อครีมทาหน้าอีเมะ แต่ยังลองใช้พร้อม คันมันดีขึ้นก็มาขาย
เนาะ
คันมันดีก็มาขาย เดี๋ยวอีเมะก็ลองใช้เบิ่ง เองลองใช้เบิ่ง เป็นครีมบำรุง บำรุงใบหน้า บำรุงผิวหน้า รักษากระตนกระโตแน่ อย่าป้ากระตนกระโตหลาย จ่มเฮอ เฮาปกตินิสัยจะมาแต่พระนะ เฮาไม่เคยรับแบบประดับตกแต่งโน่นนี่นั่นน่ะนะ โคโลนก็ยังไม่ได้ใช้อยู่เฉย ลูกเก่งลูกเกิ้งก็ไม่ได้ใช้นะ
ใครยังไม่ได้ใช้ มันบ่มีกลิ่นโตออก
พอดัง
เองเซอร์พันเฮอออกแล้ว โอ้ย มีหมดทุกโต
พอดังพอดีพอตัวเองก็บ่ได้สร้างไปร่วมกลุ่มเพิ่นนะ มีแต่ไปหาคนหาที่แล้วก็อยู่เฮิน บ่ได้ไปนั่ง
กลิ่นโตเดี๋ยวจักอยู่เหรอ หรือว่ากินกาแฟเยอะบ่ กินกาแฟบ่
กินไปได้นะ เมื่อตอนนั้นหาสั่งกาแฟมา
กินกาแฟสมุนไพรเนาะ มันละลายตัวแล้วมันก็ออกทางเหงื่อ
ออกทางเหงื่อ มื้อนั้นหาซื้อกาแฟมาหาหอมกึ้มไปฮอดบ่เละพุ้น โอ้ กาแฟสุพรรณเนาะ เพิ่นว่า หมดแล้วชุดน่ะ ก็เลยสั่งชุดใหม่ ชุดใหม่จะไม่มีกลิ่น กลิ่นอ่อนๆ เป็นคลาสสิก คลาสสิกเบาๆ สั่งกาแฟ
แต่แสดงว่ากินอยู่นี่นะกาแฟ
กินนั่นแหละทั้งแม่ทั้งลูก
เออ บอก
มื้อละแก้ว
กาแฟยังไง กาแฟพวกผสมคาเฟอีนนี่บอก
ปกติการกินกาแฟไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ครีมนะ
เออ
เป็นอเมริกาโน่
เออ นั่นนะ เดี๋ยวตัวเองกินแล้วยันเบาหวานได้นะ เอาน้ำตาลแน่ คอฟฟี่เมตแน่
เดี๋ยวจักเลยมันอันแล้ว อีแม่หา โอ้โห กินไม่ได้ เธอเพิ่นซิมมาแล้ว เพิ่นว่า กินได้เรื่อยๆ เพิ่นว่า อ๋อ กินได้ อเมริกาโน่เนาะ
เนาะ
เออ อเมริกาโน่ แล้วกาแฟดำ เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วนะครับ เป็นไงบ้าง
หล่อแล้วนะ
สวย
สวยออร่า
สวยออร่าเลยครับ
สะบัดจอนหน่อย ไม่ได้สะบัดบ๊อบนะว่า
สะบัดจอน ไม่ได้สะบัดบ๊อบ แต่ว่า ครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ตัดผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะบางว่าจะซื้อเซรั่มมาใส่ ท่านใดมีเซรั่มดีๆ ส่งให้ใช้ด้วยนะครับ <laughs> หรือแนะนำก็ได้ครับ จะซื้อมาใช้ครับผม นะครับ ดูสิครับ ในใบหน้านะครับ ลุยป่าลุยดงนะครับ ลุยทุ่งนาลุยอะไรนะครับ ก็อยากก้านเป็นธรรมดานะครับผม อันนี้ก็มาตัดผมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผม โดยคุณพี่ต้นนะครับ ก็ราคาย่อมเยา เชิญชวนได้นะครับ ท่านใดพบท่านใดเห็นผ่านมาอยากตัดผมสวยๆ หล่อๆ ก็เชิญที่คุณพี่ต้นซาลอนนะครับ บ้านโพนแดงครับผม ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ถ้าโฆษณาเข้ามา โฆษณาสั้นๆ ก็ช่วยดูเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนโฆษณายาวๆ ก็ดูประมาณสัก 4-5 วิแล้วค่อยกดข้ามนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ